โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MT ออนทัวร์ นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะเดินทางไปเมืองพลนะครับไป งานงิ้วเมืองพลนะครับไป ไปกันเลยว่าเราจะเจอ สาวๆกันกี่คนนะครับผม ระยะทางก็ประมาณโอ้สี่สิบโลได้วะไปกลับก็แปดสิบนะครับผม ถือว่าเยอะมาก นะ ว่างชิบหายเลยมาขับรถเล่นเนี่ย ระยะทางก็ไกลมากนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นประมาณ สี่ห้า โมงนะครับผม เราก็จะเดินทางไปที่เมืองพลไปดูงานงิ้วประจำปีของ
Okay.
อำเภอพลนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็ถือว่าว่างนะก็ไปอย่างชิวๆนะครับวันนี้วันนี้ผมก็เดินทางไกลก็ แต่งตัวเสื้อแขนยาวแต่โทษทีนะครับถุงมือไม่ได้ใส่นะครับ ก็แต่จริงผมไม่ไม่ค่อยไม่ชอบใส่ถุงมือหรอกนะครับผมว่า แต่ว่าถ้าระยะทางไกลๆเป็นร้อยกิโลห้าสิบกิโลเนี่ย ถือว่าผมต้องใส่นะครับผม เพื่อความปลอดภัยและ safety รถก็เยอะชิบหาย
Okay.
เหมือนเดิมนะครับผม โอ้อยากวัดดิ สงสัยอยากวัดว่ะ วีโก้อยากวัดกับ เอ็ม ที นะครับผม โอ้โห ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมว่าง ที่จะได้มาทำคลิปนะครับวันนี้ โอ้จริงๆไม่ค่อยอยากไปเลยแม่งไกลว่ะ มันไกลมากนะครับผมผมไม่ค่อยอยากเดินทางไกลเท่าไหร่ช่วงนี้ช่วงปีใหม่ ตัวได้มาก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผม นี่แหล้วขับรถจังสี่แล้ว นี่แหละเบรกทำป้าอะไร เบรกทำป้าอะไรถามหน่อย โอ้ ขับรถแล้วยังจะมาเบรกมันไม่มีรถข้างหน้านะครับผม ไม่รู้ท่านจะเบรกทำไมนะผมว่า ทางก็ไม่ค่อยดีนะครับดูว่าดูเอา โอ้
<laughs>
โอ้บรรยากาศหนาวๆแบบนี้นะครับผมว่านี่รัดคอผมว่ะ ทุกคน <laughs> หลุมก็เยอะนะครับวันนี้ วันนี้ก็พาเที่ยวงานชิวๆนะครับ ไกลเหมือนกันนะครับนี่ โอ้ไปเราเดินทางกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ก็จะเดินทางกลับกันเลยนะครับ เอารถขึ้นได้ไหมวะ รถมันจม เอ้ย เหนื่อย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่ง นะครับของงานงิ้วเมืองพลขอนแก่นนะครับผม คนก็เยอะนะผมว่าเริ่มเยอะแล้วดึกๆยิ่งเยอะนะครับผม ไม่ต้องห่วงว่าจะเยอะมีวันนี้มีเสียงอีสานนะครับผม ตีกันแน่นอนนะครับงานไหนงานนั้น คนตรงคนตายโอ้ยพระเจ้าเอ้ย ผมไม่ค่อยอยากมานะครับผมเพราะมันอันตรายมาก ที่จริงรถก็ไม่ควรมาวิ่งแบบนี้นะครับผม กลับทางไหนวะน่าจะทางนี้แหละคิดว่า ถ้าเดาไม่ผิดนะ โอ้ น่ารักแท้ ถ้าผมเอารถใหญ่มานะก็ได้จอดตรงนี้แหละไกลๆนี่แหละ เพราะว่าไม่มีที่จอดรถนะครับเราเดินมาเต็มเลยนะครับไกลมาก นะครับผม เราก็จะเดินทางกลับ เอาแล้วเอาแล้ว ขอบังหน่อย เอาแล้วกูโดนไหมเนาะอย่าเด้อ ทัวดังอย่าเด้อ โอ้รอดตายแล้วกู โอ้ยตำรวจเกือบจับนะครับผมท่อดังเย็ดเข้แต่ก็ไม่ดังมากนะครับไม่เกินแน่นอนท่อของผม เพราะว่าเป็นท่ออาคาโควิกนะครับสิบแปดนิ้วเสียงนุ่มนะครับ โอ้ขาวแท้ โอ้ขาวแท้ อากาศเริ่มเย็นนะครับก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคน
Okay.
เพราะว่าเริ่มหนาวในหลายๆจังหวัดเอ้ยผู้สาวว่ะ ไอ้ยะ ผู้สาวผู้สาว เออทำตาไปขอเบอร์ก่อนนะว่าผู้สาวไหม โอ้เยเค ทำท่าขับตามก่อน อืม โอ้ยสายเลยว่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับบรรยากาศของงานงิ้วเมืองพลนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถือเอ้ยถือโทรศัพท์ถ่าย ได้ถือกล้องถ่ายตาเดินตามงานนะครับผม ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปหน้าผมจะไปที่ไหนต่อนะครับโปรดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
MTออนทัวร์แซวสาวบ้าง เป็นบางเวลาที่ตลก ใครว่ากูบ้ากูไม่สน กูจะทำกูจะทำยูทูบเบอร์